สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนพี่น้องจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาแล้วก็ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนอยู่สู้คลิปไปขอให้พี่น้องสู้ผู้สุขคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอุ้ยแว่นป้าเดือน มัวแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เอ่อคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่า บ่รุนแรงนะคะเอาสบายๆเนาะป้าเดือนก็จะเล่าว่าป้าเดือนต้องกลับไทยนะคะทุกมื้อมื้อนี้ป้าเดือนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะป้าเดือนก็อยู่เมืองไทยแล้วเนาะนะคะอย่างที่ป้าเดือนเคยเล่ามาทุกคลิปว่าป้าเดือนจะกลับไทยนะคะเพราะว่าแม่ป้าเดือนไม่สบายมากแล้วป้าเดือนก็จะต้องกลับไทยเพราะว่าจะกลับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วทีนี้ตั๋วเครื่องบินยังแพงอยู่ป้าเดือนก็เลยยังคอยอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าแม่ก็อาการแบบว่าเห็นพี่สาวบอกว่าจะดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงป้าเดือนยังไปไม่ถึงแม่นะคะตอนนี้เพราะว่าป้าเดือนต้องมาที่บ้านก่อนมาจัดที่จัดทางไว้ให้แม่แล้วก็พรุ่งนี้มาแม่ก็จะได้มาอยู่ที่นอนของแม่เลยเนาะนะคะแล้วทีเนี้ยป้าเดือนก็ ต้องมาทำอะไรหลายๆอย่างก่อนที่พรุ่งนี้จะไปรับแม่ก่อนที่จะมาก็คือว่าป้าเดือนคิดถึงแม่มากๆเลยนะเพราะว่าแม่เราไม่สบายเนาะแล้วทีเนี้ยไอเราก็อยู่ไกลใจมันไม่ดีอะนะคะใจป้าเดือนไม่ดีเลยกลัวว่าถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นกลัวว่าถ้าเกิดแม่ อืมเป็นอะไรไปมันจะเป็นความผิดของเราคือว่าเรามีโอกาสที่จะได้ดูแลแม่แล้วแล้วทีเนี้ยโอกาสนั้นเราไม่ได้คว้าเอาไว้แล้วทีนี้ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไปเนี่ยจะจะรู้สึกผิดตลอดชีวิตเลยนะคะป้าเดือนคิดว่าป้าเดือนคงจะต้องรู้สึกผิดตลอดชีวิตเลยแล้วนี้ป้าเดือนก็เลยตัดสินใจว่าป้าเดือนจะกลับก็ได้คุยกับแฟนนะคะแฟนก็บอกว่าถ้าเธอจะไปก็ไปฉันไม่ได้ว่าอะไร ตอนที่แม่ฉันไม่สบายเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรฉันแต่ทีนี้แม่เธอไม่สบายเธอจะกลับไปก็กลับไปได้เลยฉันไม่ว่าอะไรหรอก ฉันอยู่คนเดียวได้เธอไม่ต้องห่วง แฟนก็ว่าอย่างนี้เนาะแต่ป้าเดือนไม่ใช่ไม่มีงานนะคะที่เมืองเอ่อที่อยู่เมืองนอกป้าเดือนมีงานเนาะแล้วก็ทั้งอพาร์ตเมนต์ต้องดูแลแล้วก็ในครอบครัวในอะไรหลายๆอย่างเนี่ยป้าเดือนก็ต้องทิ้งมาหมดเลยคือสิ่งตรงนั้นเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนคือป้าเดือนคิดว่าจะเอาแม่ไว้ก่อนเพราะว่าเออแม่เรามีคนเดียวเนาะ ถ้าเกิดว่าเสียไปเนี่ยเราก็หาอะไรมาเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะ ความรู้สึกผิดนั้นมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ในฐานะที่ป้าเดือนก็เป็นลูกคนหนึ่งอยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นบ้าง หลังจากที่ไปอยู่เมืองนอกต้องสามสิบกว่าปีเลยนะที่ป้าเดือนจากไปนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเลยป้าเดือนก็กลับมาทุกสองปีสามปีอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนั้นแม่ป้าเดือนก็ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขอยู่นะคะ คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องการใครดูแล คือแกอยู่ของแกเองได้ แต่ตอนนี้แกทำอะไรไม่ได้แล้ว คือติดเตียงแล้วป้าเดือนก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสแล้วที่เราจะต้องกลับมาดูแลแม่ป้าเดือนก็คิดว่าคงจะกลับมาหลายเดือนอยู่นะคะ หลายเดือนอยู่ แต่ก็ดูก่อนว่าจะได้กี่เดือนนะคะ แต่ถ้าทางโน้น ทางเมืองนอกมีอะไรส่งมาบอกว่าเออเธอต้องกลับบ้านได้แล้วอะไรนี่ก็คงจะต้องกลับนะคะ เพราะว่าน้องสาวเขาก็จะมาแทนที่ป้าเดือนตรงนี้มาช่วยกันดูแลแม่อยู่ตรงนี้เนาะนะคะอ่าแล้วทีเนี้ยอ่าการที่เราเป็นลูกคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราทำหน้าที่ของลูกได้ไม่ดีพอเนี่ย มันรู้สึกมันรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าอ่าลองคิดกลับกันดูสิว่าเราก็รักลูกของเราเนาะป้าเดือนมีลูกนะคะป้าเดือนมีลูกสองคนป้าเดือนก็รู้สึกว่าเรารักลูกของเรามากมายเลย เราก็ไม่อยากที่จะให้ใครมาแตะต้องลูกเราหรือว่า อยากจะให้เขาได้ดีไปทุกอย่างในความคิดของแม่เราในตอนที่เรายังเด็กอยู่แม่ก็คงจะคิดแบบนี้ แล้วก็ทนุถนอมลูกของแกมาจนลูกแกโตมาทุกคนมีครอบครัวมีเหย้ามีเรือนออกบ้านออกเรือนกันไปหมดทุกคนนะคะแล้วแกวันหนึ่งมาแกก็ช่วยตัวเองไม่ได้ในเมื่อวันหนึ่งที่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็เหมือนกับสมัยเรายังเด็กอยู่ที่เรายัง ช่วยตัวเองไม่ได้เนาะแม่ก็จะต้องคอยดูแลเราคอยปกป้องคอย ปัดริ้นไรยุงอะไรพวกเราตลอดแบบเนี้ยตลอดไปตลอดเวลาอยู่มานะคะเมื่อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยแม่เราก็ กลับมาเป็นวัยเด็กที่เราจะต้องดูแล เราก็คงจะเอา บทเรียนตรงนั้นที่แม่ดูแลเราเนาะที่เราเคยดูแลลูกเราทีเนี้ยเราก็จะต้องมากลับมาดูแลแม่เราบ้างเพราะว่า อ่าเราไม่ได้มีโอกาสตลอดไปนะคะ เราไม่ได้ได้อะไรอะโอกาสแบบนี้เราไม่ได้รับอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าอ่า แบบว่าไงล่ะ ถ้าเกิดว่าแม่เป็นอะไรไปเนี่ยก็คือจะไม่ได้กลับมาเราจะหาโอกาสตรงไหนอีกได้ล่ะเราก็ไม่มีโอกาสตรงนั้นแล้วใช่ไหมแล้วเราควรจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเมื่อเรามีโอกาสแล้วไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นลูกที่ดีไม่ใช่ว่าอยากจะพูดแล้วโอ้โห perfect เอาหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะแต่คำว่าหน้าที่ลูกนะคะหน้าที่ของลูกเหมือนกับว่า ตอนที่แม่เราเลี้ยงเรามา นั่นก็คือหน้าที่ที่แม่เราจะต้องเลี้ยงดูเราใช่ไหมก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่นึงเหมือนกัน แต่เมื่อหน้าที่นั้นของแม่จบลงนะคะ ก็ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องดูแลแม่กลับกันบ้างนะคะ หลายๆคนก็อะไรอะแม่จากไปตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหรือว่าแม่จากไปเร็วเกินไป ไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแล แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ take care อะไรเลย ไม่ไม่ได้ให้ความสุขอะไรกับแม่เลยในช่วงในช่วงนั้นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ได้แต่คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไมเนาะแม่เราจากไปเร็วจังเลย เรายังไม่ทันได้ตอบแทนบุญคุณอะไรแม่เลยแม่ก็ไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนความคิดนี้เนี่ย เป็นกับป้าเดือนเองนะคะ เมื่อสมัยที่พ่อป้าเดือนเสียไปเนาะป้าเดือนก็มานั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะพอลูกๆโตหมดแล้ว พอพ่อแม่จะได้สบายบ้าง พ่อก็แบบเจ็บป่วย แล้วทีเนี้ย <coughs> ก็จากไปโดยที่ลูกๆทุกคนอ่ะก็ได้แต่ห่วงหาเนาะคิดถึง แต่ในสิ่งที่ว่าจะดูแลอะไรเงี้ยก็ไม่มีโอกาสแล้ว พ่อของป้าเดือนไม่สบายแล้วก็ไปเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยเห็นไหมโอกาสนั้นน่ะ เราก็ไม่ได้ยื้อแย่งเอาไว้ใช่ไหมทีนี้ป้าเดือนก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสแล้วอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจะไม่ให้เกิดโอกาสอีกซ้ำสอง เพราะว่าเมื่อครั้งนั้นน่ะป้าเดือนไม่ได้ดูแลพ่อเลย แล้วมาครั้งเนี้ยเรามีโอกาสแล้วป้าเดือนก็จะคว้าโอกาสนั้นไว้ เพราะว่าการผิดพลาดครั้งที่สองจะไม่ให้เกิดขึ้น <laughs> เนาะแล้วบางครั้งเราก็คิดอยู่เสมอเนาะว่า ในหน้าในหน้าที่ของเราในหน้าที่ที่เราเป็นลูกเนี่ยเราทำอะไรบ้างให้พ่อแม่ ให้สมกับที่พ่อแม่เลี้ยงเรามาไหมเราดูแลท่านดีแค่ไหน ไม่ใช่ว่าหลายๆอย่างเนาะหลายๆคนคิดว่าโอ้ฉันไม่มีเวลานะอ่ะฉันส่งเงินไปส่งเงินไปให้แม่ได้อยู่ดีกินดี ให้แม่มีความสุข แต่ในใจลึกๆล่ะใช่ไหมในใจลึกๆเวลาที่เราไปอยู่ไกลแสนไกลอย่างเงี้ยแม่จะห่วงหาเราไหมแม่จะคิดถึงเราไหมเมื่อนานๆเรากลับมาทีนึงเนี่ยความคิดถึงนั้นอ่ะมันก็อยู่ได้แค่เดี๋ยวเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเดียวก็จากไปอีกแล้ว เราก็จะต้องกลับไป เหมือนกับว่าเมื่อตอนที่เราเลี้ยงลูกเราเนี่ยเวลาลูกออกจากบ้านไปเนี่ยจะหกล้มไหมจะเดินได้ไหมจะจะมีคนทำอันตรายลูกเราไหมแม่ของเราก็คงจะคิดกับเราอย่างนั้นเหมือนกันเนาะ <laughs> คิดว่านะประเดินคิดว่าเนาะแต่เราเพราะว่าเอาประสบการณ์ของตัวเองที่เราเลี้ยงลูกเรามา เพราะว่าแม่เป็นแบบเราเป็นแม่ เรามีความห่วงหาลูกแบบนั้นใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าแม่ก็คงจะห่วงหาเราแบบนั้นเหมือนกันเนาะ <laughs> โอกาสที่มาถึงประเดือนจะคว้าเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดโอกาสนั้นหลุดลอยไปป้าเดือนก็คงจะเสียใจเหมือนครั้งที่เสียใจตอนที่ไม่ได้ดูแลพ่อเหมือนกันเนาะ <laughs> เอาแล้วเนาะค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ